เมื่อเช้าที่ผ่านมาพยานในคดีอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่เรียกรับเงินสินบน เริ่มทยอยเข้าให้ปากคำตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนปปป.แล้วนะคะ ก็มีมา1คนค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปป.ในคดีอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรับเงินสินบน ซึ่งเป็นพยานปากแรกนะคะที่เข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน หลังจากที่ออกหมายเรียกไป 14 คนและอีก 7 หน่วยงานค่ะ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปป.เปิดเผยความคืบหน้าว่า กรณีของ 7 หน่วยงานได้ออกหมายเรียกไปที่หัวหน้าหน่วย แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคะมีตอบรับมาเพียง 3 หน่วยงานเท่านั้นค่ะ ส่วนกรณีบุคคลนั้นก็ยังเหลือบางส่วนที่ยังไม่ตอบรับมาเช่นกัน พร้อมกับระบุว่าการเรียกให้ปากคำถือว่ายังให้โอกาสมาให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ หรือข้อมูลข้อเท็จจริงได้ จึงอยากให้ทุกคนนั้นให้ความร่วมมือค่ะ
อยากให้มาแล้วก็ต้องควรจะมา แล้วไม่มาพนักงานสอบสวนก็ต้องตามอยู่ดีแหละ
แล้วถ้าเกิดไม่มาเลยจะส่งผลต่อสำนวนยังไงไหมคะ
ไม่ส่งผลนะเพราะว่าเดี๋ยวผมส่งให้ปปช.เสร็จปปช.ก็ตั้งคณะไต่สวนนะเอาปปป.เข้าไปร่วมนะครับ
คือถ้าเกิดไม่มาในชั้นปปปเนี่ยชั้นปปชก็ต้องเรียกทุกคนใน14คนนั้นมา
คือถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็ต้องบอกจริงๆนะครับว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินการเต็มที่ตามอำนาจแหละนะครับคุณก็เตรียมชี้แจงไว้นะครับ
ขณะที่วันพรุ่งนี้จะมีพยานบุคคลอีกหนึ่งปากจากพนมดงรักจังหวัดอุบลราชธานีเข้าให้ปากคำตามหมายเรียกค่ะ ส่วนวันที่ 13 มกราคมก็จะเป็นตัวแทนจาก 3 หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในวันดังกล่าวพนักงานสอบสวนปปป.จะพิจารณาถึงการออกหมายเรียกครั้งที่ 2 กับบุคคลและหน่วยงานที่ยังไม่มีการตอบรับหมายเรียกด้วยค่ะ ส่วนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพลตำรวจตรีจรูญเกียรติระบุว่าในชั้นของพนักงานสอบสวนนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกตัวมาสอบสวนแล้วค่ะ เพราะว่าหลักฐานในชั้นจับกุมนั้นหนาแน่นพอที่จะกล่าวโทษได้แล้ว ซึ่งหลังเสร็จสิ้นกระบวนการสอบสวนก็จะสรุปสำนวนคดีส่งต่อปปช.เพื่อเข้าสู่กระบวนการไต่สวนและชี้มูลความผิดตามขั้นตอนต่อไปค่ะ